สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ลูกชายนายแพทย์มงคลเผยคำสั่งเสียสุดท้ายของพ่อ จากกรณีการเสียชีวิตของนายแพทย์มงคล ณ สงขลาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาอีกหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์ที่มีบทบาทสำคัญในวงการแพทย์และผู้ต่อสู้เรื่องสิทธิบัตรยาและการยกเลิกโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเปลี่ยนเป็นรักษาฟรีทุกโรคและให้คนไทยห่างไกลจากโรคทั้งนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กมั่นจิตณสงขลาหรือนายแพทย์มั่นจิตณสงขลาซึ่งเป็นลูกชายของนายแพทย์มงคลระบุว่าเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา 22:52 น.คุณพ่อมงคลณสงขลาได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งที่ไตคุณพ่อได้สั่งเสียมาตลอดว่าอยากให้จัดงานสั้นๆอย่างเรียบง่ายและจะบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลท่านสั่งไว้ว่างานศพให้จัดสวดเพียง1คืนเท่านั้นจัดปริวาสและท่านกำชับตลอดว่าขอไม่รับพวงหรีดดอกไม้หรือปัจจัยใดๆก็ตามหากญาติมิตรหรือผู้ใดต้องการมาร่วมงานแต่ไม่สะดวกขอให้ท่านทำบุญบริจาคให้กับโรงพยาบาลใดๆก็ได้ที่สะดวกโดยให้ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันคุณพ่อได้รับความห่วงใยจากญาติพี่น้องและกัลยาณมิตรมาโดยตลอดทั้งตอนที่แข็งแรงและเจ็บป่วยในฐานะตัวแทนของคุณพ่อและครอบครัวขอขอบคุณแทนคุณพ่อมงคลมาณที่นี้ด้วยครับโดยก่อนหน้านี้นายแพทย์มงคลโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กมงคลณสงขลาพร้อมระบุว่าได้รับข้อมูลเร็วกว่าที่คิดคือผลการทำอัลตราซาวด์และซีทีสแกนแจ้งว่าไตข้างซ้ายเป็นมะเร็ง Renal Carcinoma Stage 3 โตพอสมควรแต่ต่อมน้ำเหลืองยังไม่มีลักษณะการกระจายไปและจะไปหาแพทย์ urologist ตามนัดแพทย์ไว้ อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายแพทย์มงคลณสงขลาด้วยนะครับที่ต้องเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ